เชียร์รับหน้านะครับ งานนี้
อือฮึ
ที่รีสอร์ท ป่าใหญ่รีสอร์ทนะครับ
ดูแล้ว
แจ็คแท็กซี่นะครับแจ็คแท็กซี่
รถสตาร์ทไม่ติดไปไม่ได้
อย่าพูดอย่างนั้นดิเรากลับไปที่เดิมนะครับ ตอนนี้วัดหมูสี
ไอ้นี่ตอแหล
เมื่อคืนนี่
แล้วสีชมพูชัดๆมันบอกสีส้ม
สีชมพู สีชมพูบอกสีส้ม
มึงดูดิ
เมื่อคืนเราไปถึงวัดแล้วนะ
จะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ป๋า ไว้ใจได้ไหม รถคันนี้รถตอแหลครับรถตอแหล รถของแจ็คแท็กซี่นะครับ รถมันสีชมพูนะครับ แต่ลงว่าสีส้ม
ตัวแม่งจะพาเมื่อกี้เขาจะพาไป
เออ
เออ ขนาดรถมันสีชมพูมันยังบอกว่าสีส้มเลย
ใช่
แล้วที่นี่มันเขาบอกให้ไปวัด
วัดหมูสีมันจะไปผิด
หมูสีมันจะพาไปวัดหีหมูวะเนี่ย
<laughs>
ขนาดสีรถมันยังตอแหลเลย
โอ้ย แน่นอนครับแน่นอน ครับ